โอ้ยได้กล้วยสุกสุกคักสุกแน่กล้วยสุกปานนี้เฮ็ดอีหยังได้น่ะเอา ว่าแล้วก็มาจัดการปอกเปลือกซะก่อน ตอนแรกว่าสิเฮ็ดกล้วยตากคือสิบ่ได้ดอกช่วงนี้ ฝนหลายคักโพด ก็เลยมาคิดเฮ็ดเป็นเมนูกล้วยเชื่อมนี่ล่ะเนาะง่ายดี ปอกเปลือกลอกเส้นออก เกลี้ยงหมอยลอยกล้วยเฮามีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆเนาะ เปลือกกล้วยหลายๆเก็บใส่ถังหมักเป็นปุ๋ยใส่ในสวนได้อีกเสย จากนั้นเฮาก็มาผ่ากล้วยเป็นซีก สิผ่าสองผ่าสี่ก็ได้แล้วแต่ผู้สิกินเป็นคำน้อยคำใหญ่ก็เอาตามใจกันไปเลย แล้วก็เอาไปแช่น้ำปูนใสจักครึ่งชั่วโมงเด้อล้างออกจักสองสามน้ำเอามาพักไว้ จากนั้นเฮาก็มาเตรียมตั้งเตาข้างหม้อน้ำเดือดแล้วนั่นเฮาก็มาใส่ใบเตยแล้วก็เกลือสองช้อนชาตามด้วยกล้วยใส่ลงไป อย่าลืมช้อนฟองออกนำเด้อล่ะ กล้วยเริ่มสุกฟ้าก็เริ่มมืดละบาดนี้ ใส่น้ำตาลอ้อยลงไปจักครึ่งกิโล น้ำตาลทรายก็ใส่ไปอีกครึ่งกิโล ที่สำคัญก็คือบีบน้ำบักนาวตามลงไปนำเพื่อว่าสิซอยบ่ให้น้ำตาลนี่จับตัวกันเป็นก้อนหอมล่ะ ชิมก่อนตอนเป็นซี่นี่ละเชื่อมต่อไปจนกล้วยเป็นสีแดง เก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ได้กินกันโดนๆพุ่นเลย